ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แผ่นโซล่าเซลล์นะครับ หรือ โซลาร์พาเนลนะครับ แผ่นโซล่าเซลล์เราธรรมดา นะครับ ทีนี้ก็มีท่านผู้ชมสอบถามเกี่ยวกับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังแผง ที่อยู่ใน junction box นะครับ หรือจุดต่อกล่องจุดต่อสายนะครับ ปกติแล้วเราก็ต่อสายออกไปใช้งาน ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อใช้งานธรรมดานะ ทีนี้ถ้าแกะเข้ามานะครับ ข้างในก็จะมาเจออุปกรณ์นะที่มี หน้าตาลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ก็จะมี ตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีแถบคาด สีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์สีขาว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโล่งๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์ของอุปกรณ์ตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ ไดโอดนะครับ ไดโอดทีนี้จะเรียกว่าไดโอดอะไรนะครับก็จะเรียกตาม หน้าที่การทำงานของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดโอดที่ ยอมให้กระแส ของแผ่นเนี่ยไหลผ่านนะครับในกรณีที่แผ่นนะครับเกิดค่าความต้านทานสูงขึ้นภายในแผ่น เพราะว่าในแผ่นเนี่ยจะมีการต่อนะเซลล์หลายๆเซลล์นะครับ หลายๆเซลล์อนุกรมกันอยู่นะครับ ทีนี้พออนุกรมกันปุ๊บลักษณะนะครับการไหลของกระแสไฟฟ้า ลักษณะของการไหลของ แรงดันของกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเหมือนท่อน้ำประปานะครับ ถ้าเกิดอยู่ดีๆนะครับ ท่อเกิดลดขนาดลงไม่ว่าจะเกิด ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะครับนะ ในทาง กายภาพนะครับทำให้ท่อเนี่ยมันลดขนาดลง นะการไหลของ น้ำเนี่ยมันก็จะไหลได้เบาลงนะครับไหลได้เบาลงหรือท่อตันเลยนะครับ น้ำก็จะไม่สามารถไหลผ่านทั้งระบบได้นะครับ ลักษณะของ ไดโอดตัวนี้ก็จะมาช่วยในส่วนของการบายพาสนะครับ การบายพาสก็คือการให้ผ่านไปได้ทั้งที่ มันเกิดค่าความต้านทานสูงขึ้น นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับท่อน้ำก็คือท่อน้ำมันตัน หรือมันแคบลงนะครับ มันไม่สามารถไหลผ่านได้ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นตัวบายพาสหรือเป็นทางบายพาส นะทางผ่านให้นะครับ บายพาสก็คือผ่านนะครับ ทางผ่านให้กระแสนะครับ ที่เคยไหลผ่านแผ่นไม่ได้เนี่ย เนื่องจากว่าแผ่นอาจจะโดนเงาโดนแสง ได้ไม่เต็มที่นะเงาจากใบไม้จาก นกมาเกาะมาจับนะจากกิ่งไม้มาบดบังแสงนะครับทำให้แผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟไม่ได้เกิดค่าความต้านทานขึ้นภายในเซลล์เขานะครับนะ เพราะว่าแผ่นมันอนุกรมกันอยู่ไดโอด แต่ละชุดเนี่ยนะก็จะมาเป็นทางผ่านให้ของกระแส ของแผ่นในส่วนที่มันผลิตไฟได้นะครับ ก็จะช่วยให้ กำลังงานที่ได้เนี่ยนะในส่วนที่ผลิตไฟได้นี่ก็สามารถส่งออกไปยังอุปกรณ์ยัง control charge ของเราได้นะเพราะฉะนั้นไดโอดตัวนี้มีชื่อว่าไดโอดบายพาสนะครับมีชื่อว่าไดโอดบายพาสนะครับ ตัวนี้นะครับส่วน ไดโอด ที่เราจะมาต่อเพิ่มภายนอกตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับจะติดตั้งมาจากโรงงาน บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะเรามาติดเพิ่มหรือเปล่านะครับเพราะเห็นเป็นรอยบัดกรีไม่ใช่ นะครับนะตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับคำว่าบายพาสไดโอดถ้าไม่มีนั่นแสดงว่า string หรือ ชุดที่มาอนุกรมกันอยู่ชุดที่มาขนานกันอยู่เนี่ยมันมีจำนวนไม่มากนะครับก็จะไม่มีไดโอดตัวนี้นะครับสำหรับแผ่นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะขนาดเล็กนะตัวนี้ ก็ต่อเข้าไปนะครับมี2 string มี3 string นะ2ชุด3ชุดที่มันอนุกรมกันอยู่นะครับหรือขนานกันอยู่นะอยากจะให้ แผ่นนะครับสามารถผลิตไฟได้ นะเขาก็จะใส่เข้าไปนะครับนะ หลักการคร่าวๆนะครับหลักการคร่าวๆประมาณนั้นส่วนไดโอดอีกตัวหนึ่งที่เรานำมาต่อกับโดยส่วนใหญ่ก็จะไปต่อกับขั้วบวก นะครับต่อกับขั้วบวกของแผ่นโซลาร์เซลล์อันนี้เราซื้อมาต่อเองนะครับทางบริษัททางผู้ผลิตผู้จำหน่ายเขาจะไม่ได้ต่อมาให้คำว่า blocking diode นะครับบล็อกก็คือ ป้องกันนะครับหรือกัน นะบล็อกนะครับ ป้องกันหรือกันนะครับในที่นี้ก็คือเราจะใช้ในลักษณะของการกันย้อนนะครับคำว่ากันย้อนในที่นี้ก็คือ เรามีการนะขนานแผ่นตั้งแต่2แผ่นขึ้นไป นะครับนะ2แผ่นตั้งแต่2แผ่นขึ้นไปเนี่ยนะหากแผ่นใดแผ่นหนึ่งผลิตไฟไม่ได้นะครับผลิตไฟไม่ได้อันนี้ก็คือด้วยเหตุผลว่าอาจจะแผ่นอาจจะโดนเงาบดบังโดน กิ่งไม้โดนชายคานะครับร่มเงาในช่วงบ่ายนะหรือช่วงเช้านะครับแผ่นได้รับแสงไม่ได้เต็มที่ก็จะผลิตไฟได้น้อยทีนี้เรานำแผ่นมาขนานกันนะเพื่อป้องกันแผ่นอีกแผ่นหนึ่งตกเป็นโหลดของระบบนะครับนะก็จะมีการใส่ blocking diode นะแต่ถามว่า blocking diode เนี่ยมันมี ข้อดีข้อเสียอะไรไหมนะครับ blocking diode นะ คือเวลาเราจ่าย ไฟผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นในที่นี้ก็คือไดโอดนะครับมันจะมีค่า ความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับภายในตัวของมันในรูปแบบลักษณะของความร้อน นะครับนะซึ่งมันจะทำให้ แรงดันทำให้กระแสทำให้แรงดันนี่ลดลงนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่จะสูญเสียไปในรูปของความร้อนนะครับนะเพราะนั้นเราต้องยอมสูญเสียในส่วนนี้แต่ถามว่าสูญเสียมากไหมนะครับนะถ้าแรงดันตกคร่อมไดโอดถ้าเป็น ซิลิคอนไดโอดนะครับก็คือไดโอดธรรมดานะครับก็จะมีแรงดันอยู่ที่ 0.5 0.6 0.7 โวลต์นะครับนะไม่ถึง 1 โวลต์ ต่ออุปกรณ์ 1 ตัวนะครับต่ออุปกรณ์ 1 ตัว ถ้าเป็นเจอร์มาเนียมนะครับนะก็จะอยู่ที่ 0.2 0.3 โวลต์นะต่ออุปกรณ์ 1 ตัว อุปกรณ์ในที่นี้ก็คือไดโอดนะครับนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะสูญเสียไปในส่วนนี้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นบางท่านก็ไม่ใส่บางท่านก็ใส่นะครับนะแต่ที่ผมใช้งานอยู่นะในระบบโซลาร์เซลล์เพราะว่าผมมีการขนานแผ่น เนื่องจากว่าผมใช้ เขาเรียกอะไรล่ะ control charge นะครับในระบบ 12 โวลต์นะแผ่นนี้ผมมีหลากหลายแรงดันมากตั้งแต่ 21 โวลต์นะ35 หรือ 40 โวลต์จนไปถึง 60 โวลต์นะครับซึ่งจับขนานกันทั้งหมด แต่การขนานนั้นก็จะผ่านไดโอด blocking นะครับก็จะทำให้ ระบบของเราเนี่ยนะครับสามารถผลิตไฟ ในรูปลักษณะของมวลรวมแล้วนะครับนะเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้กระแสเพิ่มขึ้น เพราะว่าที่ผมใช้เป็น control charge แบบ PWM ซึ่งสนใจในเรื่องของกระแสชาร์จนะส่วนกำลังวัตต์นั้นนะแน่นอนว่า เกิดการ สูญเสียแน่นอนนะครับเกิดการสูญเสียแน่นอน เพราะว่ามันผลิต หรือมันแปลงพลังงานเนี่ยมาใช้งานได้ไม่เต็มที่นะเหมือน MPPT นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ผมแนะนำไปที่เล่นเล่นไปที่ ให้ซื้อมาใช้งานก็คือเป็น MPPT นะครับนะไม่แนะนำ PWM นะที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้ปรับปรุงระบบนะครับยังไม่ได้ปรับปรุงแต่ถ้าปรับปรุงก็คงไปเล่นเจ้าตัว MPPT นะครับนะเขาจะใช้ แรงดันนะมาผันเป็นกระแสให้มาแปลงเป็นกระแสให้เรานะครับนะในส่วนนี้ถ้ามีนะครับแนะนำเป็น MPPT นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของ เจ้าตัวไดโอดนะครับนะที่จะมาทำหน้าที่ใน แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับถ้าต่อในลักษณะแบบนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเราเรียกว่าบายพาสไดโอดนะครับแต่ถ้าเรามาต่อข้างนอกอนุกรมนะครับเข้ากับแผ่นแล้วเรานำแผ่นนะตั้งแต่ 2 แผ่นมาขนานกัน ตัวนั้นเราจะเรียกว่า blocking ไดโอดนะครับไดโอดกันย้อนกันย้อนในที่นี้ก็คือไหลจากแผ่นหนึ่งไปสู่อีกแผ่นหนึ่งนะเพื่อไม่ให้ตกเป็นโหลดในระบบนะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ ไดโอดนะครับที่ต่ออยู่ใน แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ